เปลี่ยนกระเป๋าอีกแล้ว เพิ่งได้มากระเป๋าถักมีน้องส้ม น่ารักดี แต่ไม่รู้ใส่อะไรได้บ้าง แล้วก็มีกระเป๋าถัก น่ารัก ไซส์เล็กๆ เปลี่ยนจากใบนี้ จะมายัดลงไปในใบนั้นนะจ๊ะ ซึ่งก็แน่นมาก Card holder card holder อีกอันหนึ่ง ปากกา แล้วก็มีทิชชู่เปียก อันนี้ก็เป็นที่ใส่การ์ดอีกอันหนึ่ง บัตรสะสมต่างๆ ยาดม แล้วก็คีย์การ์ดต่างๆ ก็ยังใส่ได้อีกเยอะนะ iPhone มีน้องจุมากเลยอะ AirPods ก็ได้อยู่นะ Hand cream น่าจะ อ๋อ แล้วก็มีอีกใบหนึ่ง ยัดลงไปได้ไหมเนี่ย อันนี้ไว้ใส่แบบของแบบจิปาถะต่างๆ ก็แบบมีการ์ดมีอะไร ทำไมมี card holder เยอะขนาดนี้วะ อุ้ยก็เต็มนะน้องก็ได้อยู่ ทีนี้น้องส้มใส่อะไรดี อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือมาหมดแล้วนะ เหลือแต่แอลกอฮอล์แพด ดูย้ายไปด้วยก็ได้ น้องส้ม น้องส้มใส่อะไรดีอะ ยาย่าดมกับ AirPods มาไว้ในน้องส้มแล้วกัน เออ ก็น่ารักดีนะ แล้วก็หิ้วไปด้วยกัน โอเค จบ